จะไปกินร้านเจ๊หมายแล้วขับรถกลับเลยร้านเลยร้านเลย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  ป้ายเบลเลอร์เจ๊หมายทะเลสด ทำไมไม่มีคนเลยอะบ้า
โอ้วันจันทร์ ร้านเปิดหรือเปล่าอย่างนี้ก่อน
เปิดนี่ไงเขาทะเลมีน้ำอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย กุ้งใหญ่มาก มีราคาเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
ได้ มันมีสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเรียงไปเลย
อันนี้ห้าแปด
สี่ไซส์ สามห้าสี่ห้าห้า
สดสด
ไม่มี
สี่แปด
เราต้องห่ออย่างเดียว เลย
ไม่มีที่นั่ง
แล้วเขาไม่มีที่นั่งเหรอโบ
สามแปด ไม่มีกินหน้าร้าน หวาย
จะซื้อก็ไปหามาดิ เดี๋ยวไกลทะเลไปนั่ง
งั้นเดี๋ยวขอเดินหน่อยขอเดินหน่อย
ได้เดิน
ไม่มีร้านทะเลไม่มีให้กินกลับบ้านอย่างเดียว
เดินดูดิ
เซ็งอ่ะ
แล้วทำไมคนรีวิวนักเรียนอันนี้ชอบซื้อกลับบ้านหมดเลย
ตั้งใจจะมากิน ใช่อันนี้ก็ไม่นั่ง นี่ก็ไม่มีน่าจะฝั่งนู้นป้าป้าฝั่งนู้นน่าจะนั่งอ่ะ
เหรอ
เลยไปอีกเออ
ข้างไหน
นู่นอ่ะที่เราไปอ่ะ ที่ขี่ไปอ่ะน้ำฝนน้ำมนต์อ่ะ
ดูราคาก่อนดูราคาก่อน
เซ็งทุกคนไม่มีให้กิน สรุปคือ ไม่มีต้องไปร้านอื่นทุกคนอารมณ์เสีย เซ็งเลยอ่ะ ตั้งใจจะมากินนะเนี่ย ตัวอุ้ยปลากุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้ จะได้เนาะไม่มีให้นั่งกินอ่ะมีแต่กลับบ้านอย่างเดียว
ร้านนี้มันน่าจะดังสุดแล้วถ้าซื้อกลับบ้านเนี่ย
อืม ตัวใหญ่มากกุ้งตัวใหญ่มาก นี่นี่ร้านนี้ดูสะอาดดี อืมดูโล่งดูสะอาด คนได้ครัวเจมนน้องปิงน้องปิงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกอะไรเอ่ย
มีปลาหมึกไข่ปลาหมึกกระดองแล้วก็ปลาหมึกกล้วยพี่
โอ้ หอยแครงใหญ่มากเลยอะ
อ่า
โลละสองร้อยยี่ หอยนางรม เราจะกินอะไร ดูกุ้งก่อนไหม
กุ้งก็มีนะคะพี่ปูม้า
หอยนางรมก็อยากกินนะ
อันนี้กุ้งตัวใหญ่อยู่นี่อันนี้โลละห้าร้อยแปดสิบประมาณหกตัวโล
อ๋อห้าแปด
ถ้าอันนี้สามร้อยแปดสิบพี่
ไหนเขาขึ้น
แล้วก็บ่อนู้นสี่ร้อยยี่สิบ ถ้าอันนี้จะประมาณยี่สิบกว่าตัว
อ๋อไซส์จิ๋ว
ใช่ใช่เลย
ไซส์มินิ
อันนี้ปูม้าบางขุนเทียน
เอามาจาก
อันนี้โลละห้าร้อยแปดสิบพี่หกตัวโลแล้วก็มีอันนี้สี่ตัวโล
อ๋อ
โลละเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้อันนี้ตัวใหญ่
อันนี้ไซส์ใหญ่มากเลย
กี่ตัวอันนี้ขอดูไซส์นี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ อันนี้ก็จะเป็นไซส์กลางๆ
ว้าว โอ้ อันนี้ครึ่งทางอนุญาตนะคะ โอ้ แดงๆฉ่ำๆเลยนะ ชอบ น่ากินมาก
มันเหมือนมันขาดน้ำพริกเผา
เอ้า เขาก็ใส่น้ำพริกเผานะปลาหมึกไข่เค็มอ่ะ สูตรเขาก็ใส่นะ โอ้ยมันสดเด้งดีไหม ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ว้าย ขอกินหนวดฉ่ำๆนะทุกคน อืม กรอบมาก มาแล้วค่ะฉ่ำๆยำหอยแครง เมนูโปรดเจ๊โบเลยนะคะทุกคนอืม
อ๋อ
หอยฉ่ำหอยใหญ่
เออก็ในระบบตอนนี้คือมันวงเงินมันมันมันโชว์แล้วไงว่าตอนนี้คือผมเหลือวงเงินใช้เท่าไหร่ใช่ไหมคือไม่ถึงสามแสน
ไซส์ใหญ่เลยนะ โอ้ เมนูต่อไปยำหอยแครง
อืม
โอ้โห เนื้อแบบใหญ่มากหอย
แต่ไม่เป็นไรครับถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับพอดีโทรมาแจ้งคิดว่าเออมันทำอะไรได้ อ่ะ โอเคครับโอเค
อืม หอยใหญ่ฉ่ำมากอร่อยมาก หอยหอยอะไรนะ หอยแมงภู่
โอ้
<laughs> หอยใหญ่เธอกินไหมหอยใหญ่อุ้ย
อืม
หอยใหญ่หอยใหญ่ โลละห้าสิบบาทถูกมากเลย อ่ะจะกินหมดไหมสองคนเนี่ย พอกินดูดิมันใหญ่จริงไหมหอยน่ะ
เอาขึ้นมาเลยมันอยู่ข้างในฝาเลยนะ
แป๊บนึง โอ้ยร้อน โอ้ มันต้องมีขนทำไมมันต้องมีขนออกมา อืม กรอบมาก มันไปนู่นแล้วอ่ะ
หล่นปะล่ะไม่หล่นก็เอามา
ไปเก็บหอย หอยหล่นไปเก็บหอย
เพราะว่าเวลากินต้องทำไงเนี่ยเอา
ทำไง อันนี้มันไม่มีขนมันก็แล้วแต่อันปะ
เอาเนี่ยเอา
อ๋อฝาหนีบ เอาฝาหนีบหอย
เอาฝาหนีบขนมันออกมาก่อน
กุ้งมาแล้วค่ะ กุ้งป๊าป๊าหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยหนึ่งตัว โอ้โลเท่าไหร่เนาะสี่สองเหรอ
อืมสี่ร้อยยี่สิบ
ทานกุ้งกันเด้อสี่ร้อยยี่สิบไซส์นี้ สิบห้าสิบหกตัวโล ปังมาก กุ้งจากกุ้ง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 ตัวใหญ่อยู่นะ ไซส์สี่ร้อยยี่สิบหอม น่ากินอ่ะแกะให้หน่อยได้ไหม มีจานอีกใบหนึ่งมันจะหล่น
ขอเขาเลย
อ๋อร้อนโอ้ยแกะไม่ได้อ่ะ
รอก่อนใครจะไปแก่ได้มันร้อน
เอานึกว่าจะแกะให้ไม่ใช่เหรอ
รอก่อน
รอก่อนจ้า
ต้องใส่ถุงมือก่อน
แกะไม่ได้อ่อนแอรู้สึกอ่อนแอ แกะกุ้งไม่ได้
มันร้อนนะมือจะพอง
ชอบกินเวลากินกุ้งต้องกินหัวกุ้งถึงจะอร่อย
อืม ลงจานแล้ว
ตรงนี้อร่อยที่สุดโอ้วันนี้กินหมดเลยอ่ะ ไม่มีค่ะ อิ่ม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีจ้ะ อิ่มจังตังอยู่ครบ
จ้ะ
ค่ะ
น้ำไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
มีมีขนมหวานไหม
อิ่ม อิ่มจังตังอยู่ครบ <laughs> ป๊าป๊าเลี้ยงป๊าป๊าเลี้ยงใช่ไหม
ผมว่าธรรมดาก็เงียบอย่างนี้เนาะ